ทีนี้จุดบอดตรงนี้มันน่าสนใจตรงที่ ในระหว่างที่กรุงเทพมหานครเนี่ยกำลังปักธงในเรื่องของนโยบายสุขภาพดี
อืม
มีความพยายามที่จะทำในสิ่งที่เรียกว่ายกระดับหน่วยบริการปฐมภูมิ
ค่ะ
ซึ่งคุณชัชชาติใช้คำว่าเส้นเลือดฝอย
อืม
แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่กรุงเทพมหานครคงไม่สามารถที่จะละเลยได้นะครับ ก็เลยอยากจะให้มาดูว่าแผนที่ที่กรุงเทพมหานครวางไว้เนี่ยที่บอกว่าอยากจะให้การดูแลสุขภาพครอบคลุมคนทุกกลุ่มมันเป็นยังไงกรุงเทพมหานครเนี่ยก่อนหน้านั้นมี
ค่ะ
sandbox ระบบสุขภาพนะครับทำมาแล้ว
อืมๆ
แล้วนี่ก็คือจะให้เห็นว่าตอนนี้เขากำลังจะทำในสิ่งที่เรียกว่าขยายผลครอบคลุมไปในทุกเขตของกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็จะแบ่งเป็นโซนจะมีทั้งหมด 7 โซน อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่ ทีนี้โซนที่มีปัญหาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอยู่ในโซนกรุงเทพตะวันตก
อืม
ซึ่งโซนกรุงเทพตะวันตกเนี่ยมีโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ถ้าใครติดตามรายการเราทราบดีว่าเป็นโรงพยาบาลที่เป็นต้นแบบในการนำร่องเรื่องการรื้อระบบสุขภาพกรุงเทพมหานครหรือที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
sandbox ระบบสุขภาพ ในโซนตะวันตกนี้ประกอบไปด้วยสบส 8 แห่งก็คือศูนย์บริการสาธารณสุขทั้ง 8 แห่ง แล้วแห่งที่เราลงไปพื้นที่เนี่ยก็คือ
หนึ่งในนั้น
อยู่ ในส่วนของบางขุนเทียนเขตบางขุนเทียนคืออยู่ตรงนี้ครับ
บางขุนเทียน ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าโซนตรงนี้จะติดทะเลใช่ไหมครับชุมชนที่ผมลงไปก็คือจะอยู่บริเวณนี้
อา ค่ะ
แต่เป็นกลับเป็นบริเวณที่ยังมีปัญหาสวนทางกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ตัวอย่าง
อืม
ของการจัดบริการสุขภาพ เราลองไปดูผมเคยเจอเคสชุมชนเคสหนึ่งที่พยาบาลไปเปลี่ยนสายปัสสาวะให้นะครับ ให้คุณผู้ชมดูภาพเคสนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่บางแค อยู่ที่เขตบางแค ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นี่ครับ ซึ่งนี่เป็นเคสที่อยู่ในชุมชนเขตบางแค นี่เป็นมอเตอร์แลนด์นะครับที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เนี่ยส่งออกไปเปลี่ยนสายปัสสาวะให้กับผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนที่บริเวณนั้นเนี่ยเข้าไปที่บ้านแบบนี้เลยนะครับเนี่ยชุมชนที่บางขุนเทียนเขาก็อยากได้บริการแบบนี้เหมือนกัน
อันนี้คือต้นแบบ
นี่คือต้นแบบก็คือแต่ถ้าราชพิพัฒน์สามารถจะจัดการและจัดการพื้นที่ตรงนั้นได้
อา ค่ะ
ให้ผู้ป่วยได้รับบริการแบบนี้ได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายเนี่ย ชุมชนที่อยู่ที่บางขุนเทียนก็คาดหวังที่จะได้รับบริการแบบนี้เหมือนกัน
อืม อาจจะเปลี่ยนเป็นนั่งเรือ
ใช่คงต้องเปลี่ยนเป็นโบเตอร์แลนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> เออ
แต่ว่าเอาละมันมีสภาพของบริบทชุมชนแบบนี้ออกมา ก็เป็นสิ่งที่กรุงเทพมหานครคงจะต้องกลับไปดูว่าจะไปอุดช่องโหว่ตรงนี้ยังไง แต่น่าสนใจว่ามันอยู่ในโซนตะวันตกเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า Health Zone Manager ก็คือโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ส่วน Mentor Manager ก็คือโรงพยาบาลผู้สูงอายุ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ก็อยู่บริเวณตรงนั้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าปัญหานี้น่าจะได้รับการคลี่คลายโดยเร็ว เพราะว่าด้วยโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
เหลืออยู่แค่ว่าจะมีคำสั่งลงไป แล้วจะไปอุดช่องโหว่ตรงนั้นได้เพียงพอหรือไม่ ทีนี้ลองมาฟังคำแนะนำจากอาจารย์แพทย์บ้างนะครับ อาจารย์แพทย์ที่ เคยมาคุยในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆกรุงเทพมหานครยอมรับว่าในเรื่องการจัดการสุขภาพเนี่ยกรุงเทพมหานครอาจจะทำคนเดียวไม่ได้อาจจะต้องมีโรงพยาบาลสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลในสังกัดของทางที่เรียกว่าเป็นโรงเรียนแพทย์เนี่ยเข้ามาช่วยดูแลด้วยแต่ว่าทั้งสองโรงพยาบาลสังกัดเนี่ยก็ยังพูดตรงกันว่า พร้อมที่จะรับช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงให้กับการดูแลของกรุงเทพมหานครแต่สำคัญที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครต้องยกระดับการบริการในสิ่งที่เรียกว่าปฐมภูมิให้ขึ้นมาได้อย่างจริงจังลองไปฟังเสียงทั้งสองอาจารย์แพทย์นะครับอาจารย์แพทย์คนหนึ่งเป็นอาจารย์แพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็อาจารย์แพทย์อีกคนหนึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีบอกถึงคำแนะนำในเรื่องของการยกระดับปฐมภูมิที่กรุงเทพมหานครต้องทำถ้าไม่ทำกรุงเทพมหานครจะไม่สามารถจัดระบบบริการสุขภาพที่ดีได้เลยครับ
เพราะว่าถ้าไม่ทำทั้งหมดเนี้ยเราจะหวังให้เป็นคนกทมสุขภาพดีเนี่ยไม่น่าไปได้ผมคิดว่ากทมมาเยอะแล้วครับอันนี้อาจารย์บอกพูดเต็มที่ผมก็บอกว่าเอาเต็มที่ว่าทำมาเยอะมากแล้วอ่ะยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้แต่ว่าอยากจะเห็นให้มันเป็นภาพที่มันดีขึ้นกว่านี้เลยเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ
คือผมมองว่าถ้าศูนย์บริการสาธารณสุขขยับศักยภาพขึ้นมาได้อย่างเงี้ยจะเป็นกลไกที่ช่วยเราได้มากนะครับแต่เราก็เข้าใจเนาะว่ามันมีความจำกัดหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมันต้องคิดต่างอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เช่นคนไม่พอเราทำยังไงเราจ้างเหมาบริการได้ไหมนะครับเราเอาซอร์สได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะช่วยขยับทำให้
ค่ะ ค่ะ
จัดบริการได้อย่างเหมาะสมเพิ่มขึ้น
คุณหมอที่โรงพยาบาลราชวิถีนั่นเสนอแนะทางออกอาจจะเรียกว่าตรงจุดในระดับหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้ากรอบอัตรากำลังไม่พอเนี่ยก็สามารถจะ จ้างเหมาได้ไหมอย่างพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ก็ได้แต่ว่าถ้ามีคนไปประจำก็อาจจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้เร็วขึ้นนะครับและเคสนี้แน่นอนคุณผู้ชมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวทางไทย
ค่ะ
PBS คงจะติดตามต่อไปว่าจะเร่งรัดให้มีการทำศูนย์บริการสาธารณสุขตรงนั้นอย่างน้อยชั่วคราวก่อนเนี่ยให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สอดคล้องกับคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาทางออนไลน์ด้วยนะคะเรื่องของการยกระดับศูนย์บริการสาธารณสุขคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าไม่มั่นใจเรื่องของบริการศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านเหมือนกันถ้ายกระดับได้ก็น่าจะเป็นแนวทางสำคัญเหมือนกันที่จะช่วยแก้ปัญหานี้นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะทั้งหมดนี้คือตรงประเด็นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างเวลานี้ค่ะนอกจากนี้ยังมีช่องทางออนไลน์ผ่านเพจ The Active ด้วยวันนี้ดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลและคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ